กว่าจะมาเป็นแซมซั่นอีสาน ที่บึงพลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ที่นี่คือสถานที่พักผ่อนและแหล่งท่องเที่ยวของชาวร้อยเอ็ด ทุกเช้าตรู่ นักชกจากค่ายลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์จะวิ่งบนถนนรอบบึงพลานชัยหนึ่งรอบมีความยาว หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรแซมซั่นอีสานจะวิ่งด้วยความเร็วสูงมากและวิ่งวันละ แปดถึงสิบ รอบในตอนเช้า นักมวยคนอื่นนั้นวิ่งตอนเช้าจะวิ่งช้าๆแต่แซมซั่นอีสานวิ่งเร็ว ความเร็วนั้นจะทำให้เขาได้กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งและความอึด หลังจากวิ่งเสร็จแล้วก็ซื้ออาหารให้ปลาที่บึงพลานชัยซึ่งมีนับล้านล้านตัว นี่คือปลาในบึงพลานชัย วิ่งเสร็จก็เริ่ม warm up ด้วยการกระโดดเชือก และเตรียมตัวซ้อมในภาคเช้า หลังจาก warm up ได้ที่แล้วการซ้อมอย่างจริงจังเข้มแข็งก็เริ่มขึ้น แซมซั่นอีสานไม่เคยซ้อมอย่างเหยาะแหยะ เขาซ้อมเหมือนการชกจริงทุกครั้งออกกำลังเต็มที่ ทั้งนี้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและความอึดให้กับตัวเอง
แซมซั่นนี่นะครับเวลาแก ซ้อมเป้านี่แกชอบให้มือเป้านี่ทำกันแรงๆหมายถึงว่าโต้แรงๆแล้วแกก็จะได้มีกำลังโต้ตอบกับมือเป้า เป็นเป็นทำให้แกมีกำลังมากขึ้นครับ
นี่คือเคล็ดลับของแซมซั่นอีสานครับ วิ่งตอนเช้านั้นวิ่งด้วยความเร็วจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแกร่งและได้ความอึดเวลาซ้อม กับเทรนเนอร์ก็ซ้อมอย่างดุดันเหมือนของจริงทุกอย่าง ก็ได้ความแข็งแรงและความอึดอีกเช่นเดียวกัน หลังจากซ้อมอาวุธทุกลูกกับเทรนเนอร์แล้วคราวนี้ ซ้อมกำลังแขนและหัวไหล่ให้แข็งแกร่งโดยการยิงหมัดแบบไม่นับ หลังจากนั้นก็ซ้อมปล้ำฟัดแย่งกันสอดในเป็นการชิงจังหวะสอดแขนเข้าในเพื่อให้ได้เปรียบ ผู้ซ้อมก็คือ ยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิเจ้าของฉายาพรานศอกร้อยเข็ม นี่ครับจังหวะการปล้ำฟัดข้างในนั้นต้องมีกระตุกกระชากแล้วก็แย่งกันสอดข้างในคนสอดในจะได้เปรียบ แย่งชิงจังหวะไหวพริบหลังจากนั้นเป็นการทบทวนการต่อย ครูสอนหมัดก็คืออภิสิทธิ์เพชรสังหารอดีตแชมป์เหรียญทองกีฬาแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เอามวยที่หมัดดีมาสอน เชิงต่อย พอต่อยแล้วให้ดึงหน้าหลบแล้วดึงจังหวะออกมาแล้วก็ค่อยสวนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นการ ทวนหรือว่าทบทวนเชิงหมัด แล้วก็มาถึงเชิงเตะ สิบตำรวจเอกตวัฒน์เพชรสังหารตำรวจน้ำสพอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเป็นผู้สอนนี่คืออดีตนักมวยไทยในนามแสนศักดิ์ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ มาสอนเชิงเตะว่าวางแข้งซ้ายแล้วแขนขวาจะต้องตวัดขึ้นเพื่อป้องกันหมัดคู่ต่อสู้ที่สวนออกมา ทุกอย่างทำกันอย่างแข็งแรงจริงจัง นี่คือสิ่งที่ทำให้แซมซั่นอีสานกลายเป็นนักมวยที่แข็งแรงอย่างน่ามหัศจรรย์ หลังจากจบคอร์สซ้อมหนักแล้วคราวนี้ก็เป็นคลายเส้นเล่นกล้ามท้อง เป็นอันเสร็จพิธีในการซ้อมในช่วงเช้า และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงก็คือช่วงเวลาของเวลารับประทานอาหารเช้าและกลางวันรวมกันในมื้อเดียว เที่ยงตรง แซมซั่นอีสานก็จะนอน นี่เป็นการนอนพักผ่อนตอนกลางวัน แล้วเวลาบ่ายสองโมงตรงเขาก็จะตื่นอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็ออกวิ่งอีกครั้งหนึ่งรอบบึงพลาญชัยแต่เป็นการวิ่ง สี่ถึงหก รอบไม่ใช่ แปดถึงสิบ รอบเหมือนในตอนเช้า สรุปแล้วหนึ่งวันแซมซั่นอีสานจะวิ่งสองรอบ รวมระยะทางแล้วระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งวัน นี่คือการซ้อมในช่วงเย็นเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปพอวิ่งเสร็จก็กลับค่ายซ้อมแบบตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน ประมาณหนึ่งทุ่มการฝึกซ้อมจึงเลิกและก็รับประทานอาหารเย็น โดยการซ้อมที่เข้มแข็งอย่างนี้เองที่ทำให้แซมซั่นอีสานกลายเป็นจอมพลังที่น่ามหัศจรรย์ที่สุด